เมื่อสานเพื่อที่จะขึ้นรูปแล้วสังเกตที่สามเหลี่ยม ให้วางลักษณะสามเหลี่ยม เส้นต่อไปสังเกตนะคะว่าจะมีกากบาททั้งหมดสองจุด ให้เรายกสองเส้นที่เป็นเส้นกากบาท แล้วขัดไม้ไผ่ลงไป กดให้ชิดค่ะ แล้วขัดหนึ่งครั้งนำมากดนะคะจะมีกากบาท ให้หักในช่วงระหว่างนั้นเลยค่ะจะเป็นการกดระหว่างดอก ต่อไปค่ะหมุนหมุนไปเลยนะคะ จะสังเกตว่าเราจะเจอกากบาทสองจุด ให้ยกเส้นกากบาทนั้นขึ้นมาค่ะแล้วนำเส้นที่เราขัด บนไปนะคะแล้วขัดหนึ่งครั้งเห็นกากบาทระหว่างดอกไหมคะนั่นล่ะค่ะกดตรงนั้นเมื่อขึ้นรูปได้หนึ่งเส้นแล้วจัดเก็บให้เรียบร้อยหลังจากนั้นนำขวดน้ำหรือแก้วน้ำที่เราจะวัดขนาดนำมาวัดขนาดสามารถปรับเส้นตอกให้ได้ขนาดตามขวดน้ำหรือแก้วน้ำที่เรานำมาเป็นแบบทุกครั้งที่มีการขัดสานนะคะก่อนจะขึ้นเส้นใหม่เราก็ต้องกลับมาเช็คเส้นต่อของเราค่ะว่าเรียงถูกต้องหรือไม่นะคะโดยการดูที่จุดกากบาทค่ะเราก็จะทำเส้นสองเส้นนั้นยกขึ้นค่ะดูว่าขัดหรือไม่ เส้นต่อไป วิธีการสังเกตเหมือนเดิมเลยค่ะดูที่จุดกากบาทสองจุดแล้วให้ยกเส้นขึ้น แล้วนำไม้ไผ่ของเราค่ะที่จะขึ้นขอบ สานขัดเข้าไป กดให้ชิดค่ะแล้วขัดตรงกลางหนึ่งดอก ขัดเป็นการล็อก ให้ไม้ไผ่แน่นนั่นเองค่ะ ระหว่างการขัดสานหาก จะมีการหลุดเลื่อนของจากสานของไม้ไผ่นะคะเราก็สามารถที่จะนำตัวล็อกนะคะหรือว่าไม้หนีบผ้าค่ะ มาล็อกเขาไว้ให้แน่น เพื่อเป็นการ ยึดจุดแรกนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อสานมาได้ความสูงพอประมาณแล้วนะคะเราจะมาวัดกับภาชนะที่เราจะนำมาใช้ ลักษณะนี้ค่ะเราก็จะขึ้นไว้ประมาณหนึ่งส่วนสามของภาชนะค่ะ เราจะเริ่มเก็บขอบ โดยใช้ไม้ไผ่สองเส้น เส้นแรกนำมา วางทับอยู่บนจุดกากบาท ที่เราต้องการจะเป็นจุดเริ่มต้นเส้นที่สองนำมาสอดไว้ด้านล่างของจุดกากบาท ลักษณะการวางจะเป็นเส้นแนวขนานแบบนี้เราจะเรียกเส้นล่างและเส้นบน จากจุดเริ่มต้นเราจะนำเส้นทางขวามือ นำมา สอด เส้นล่าง แล้วกดไปตามแนวเฉียงของลายฉลอม จากจุดเริ่มต้น จะมีเส้น ต่อไปชี้ไปทางซ้ายมือ ให้นำ มาสอดไว้ใต้เส้นขอบ หลังจากนั้น ยกเส้นนั้นค่ะทับเส้นล่างแล้วสอดเส้นบน นี่คือหนึ่งจุด เราจะมาทบทวนการเก็บขอบอีกครั้ง เราจะใช้เส้นที่ชี้ไปทางขวามือ หักลงมาตามแนวตอก แล้วนำมาขัดเส้นล่าง กดไว้ให้แน่น หลังจากนั้นเส้นที่ชี้ไปทางซ้ายมือ ให้ยก ทับเส้นขอบทั้งสองเส้น หลังจากนั้น นำมาทับเส้นล่างแล้วสอดเส้นบน ลักษณะแบบนี้ เราจะทำแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ขณะนี้เส้นที่เราเก็บขอบทำมาจนรอบ เราจะใช้วิธีการสอดเข้าไปตามเส้นเดิม เพื่อเป็นการเก็บขอบให้แน่น หากมีเส้นตอกที่เหลือยาวจนเกินไปเราสามารถตัดได้นะคะ เมื่อ เก็บขอบจนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดเส้นตอกที่เหลือค่ะ เพื่อ ให้มีความเรียบร้อยนะคะ เมื่อเก็บขอบจนเรียบร้อยนะคะ มีการตัดเก็บเรียบร้อยแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากการขัดสานที่เรียบร้อยแล้ว มาสังเกตกันค่ะ ไม้ไผ่จะมีด้านสองด้านนะคะ ด้านแรกไม้ไผ่จะงอตัวขึ้น นั่นหมายความว่าเราจะใช้ด้านนี้ในการขึ้นรูป แต่เราจะขัดก้นตะกร้าเราจึงต้องคว่ำไม้ไผ่ลง หลังจากนั้นค่ะ เราจะมีการสังเกตนะคะเราจะวาง เส้นตรงกลาง ให้อยู่แนวขวางลำตัว เริ่มการขัดก้นตะกร้าจะสังเกตได้ว่าตอนนี้มีทั้งหมดชะลอมีทั้งหมดห้าดอกนะ วิธีการวัดค่ะวัดจากขอบถึงขอบ สังเกตนะคะว่าจะมีกากบาททั้งหมดสามจุด อยู่ระหว่างก้นตะกร้าของแต่ละมุมค่ะอันนี้เป็นมุมแรกที่เราให้เป็นจุดสังเกตนะคะ ก้นตะกร้า ในแต่ละมุมนะคะ มันจะมีมุมอยู่นะคะเราก็กดลงไปค่ะ กดลงไปเราจะเห็นนะคะเห็นว่ามีกากบาททั้งหมดหนึ่ง สอง สามจุด เราก็จะยกสามเส้นนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วสอดไม้ไผ่เข้าไป จัดรูปนะคะให้เป็นก้นตะกร้าค่ะ แล้วขัด หลังจากนั้นค่ะ หมุนเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าเราจะเจอมุมตะกร้าอีกแล้วนะคะ มุมก้นตะกร้า เราก็กดลงไปค่ะ เพื่อให้ขึ้นรูป พอกดแล้ว ก็ขัดเขาค่ะ เพื่อให้เป็นการขึ้นรูปนั่นเอง ระหว่างขัดสานนะคะ ก็สามารถพรมน้ำได้ตลอดเวลาค่ะ เพื่อให้ไม้ไผ่มีความอ่อนตัว หลังจากนั้นระหว่างมุมตะกร้านะคะ จุดที่หนึ่งค่ะ และจุดที่สองเห็นไหมคะ สองจุดนี้เราก็กดไม้ไผ่ลงไปค่ะ เพื่อให้ขึ้นรูป พอกดแล้วสังเกตนะคะว่าจะมีหนึ่ง สอง สามกากบาทตรงนั้นล่ะค่ะ ให้ยกขึ้น แล้วนำไม้ไผ่เส้นที่เราขัดตอนแรกนะคะ สอดเข้าไปค่ะ แล้วกดลงไปให้ชิด แล้วขัดค่ะ ทำการขัดสานเข้าไปค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่างเส้นที่เราขัดเพื่อขัดขึ้นรูปนะคะ จะมีรอยต่อ เราก็ใช้วิธีขัดเข้าไปในแต่ละเส้นค่ะ ตามเส้นเดิมของเขาเราจะถอยเส้นเดิมก่อนนะคะ ที่เราขัดไว้ เพื่อนำเส้นที่ขึ้นรูปเข้ามาสอดให้เหมือนเป็นเส้นเดียวกันค่ะหลังจากที่ขึ้นก้นตะกร้าได้มาหนึ่งเส้นนะคะ เราก็นำมาจัดเรียงเส้นตอกให้เป็นระเบียบค่ะ วิธีการสังเกตกากบาทหนึ่ง สอง สาม สามจุดนะคะ ให้เรายกค่ะ ยกขึ้น อ่า สังเกตไหมคะว่าไม้ไผ่ไม่โดนขัดเลย ถือว่าถูกต้องค่ะ เราจะเช็คด้านต่อไปลำดับต่อไปค่ะ เส้นต่อไปนะคะ ขึ้นรูป วิธีการสังเกตนะคะ เราจะขึ้นรูป เส้นต่อไปจากมุมค่ะ มุมตะกร้า มุมนะคะ โดยมีกากบาททั้งหมดสามจุด ให้ยกสามเส้นที่เป็นกากบาทขึ้นไปนะคะ ยกขึ้นค่ะ แล้วสอดไม้ไผ่เข้าไป ค่ะ หลังจากนั้นก็ขัดค่ะ ล็อกเข้าไว้ ถ้าเราจะทำเป็นตะกร้าใส่อาหารว่างนะคะ ขึ้น สักสองเส้นก็เพียงพอนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เส้นที่สองนะคะ เราขึ้นรูปนะคะ จนมาจนครบรอบแล้วนะคะ ขัดให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นถ้ามีเส้นเกินเราก็สามารถที่จะตัดออกได้ แต่ว่าก่อนตัดต้องขัดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ หลังจากที่ขัดสานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องกลับมาเช็คก่อนค่ะว่าเส้นของเราเรียงถูกต้องหรือไม่นะคะ สังเกตนะคะ จะมีกากบาท หนึ่ง สอง สาม จุด ก็ให้ยกสามเส้นขึ้นค่ะ ต่อไปจะเป็นการเก็บขอบนะคะ มุมก้นที่หนึ่งนะคะ ก้นตะกร้าที่หนึ่งและมุมที่สองค่ะ และเราจะ ขึ้นขอบนะคะ ตรงกลางค่ะ จุดนี้เลยค่ะที่เราจะทำการขึ้นขอบ วิธีการขึ้นขอบค่ะ เราจะใช้เส้นตอก จำนวนสองเส้นนะคะ โดยเริ่มจากเส้นแรกค่ะ เราจะนำ ไปวาง ด้านบนของตัวกากบาทค่ะ จุดใดจุดหนึ่งตรงกลางที่เรามาร์กกำหนดไว้นะคะ หลังจากนั้นนำเส้นที่สองค่ะ เข้ามาสอดอยู่ด้านใน ในบริเวณจุดเดียวกันค่ะ เรียงเขาไว้ให้เป็นสองเส้นคู่ขนานแบบนี้นะคะ เส้นขอบจะมีสองเส้นนะคะ วิธีการสังเกตเราจะเป็นเส้นล่างและเส้นบนค่ะ นี่คือเส้นล่างนะคะ อีกเส้นนึงคือเส้นบนค่ะ เส้นบนนะคะ เราจะมาดูตอกด้านซ้ายค่ะ มันจะมีตอกอยู่เส้นนึงนะคะ ที่ชี้ไปทางซ้าย ให้นำเส้นนี้ค่ะ นำมา ทับเส้นล่างแล้วสอดเส้นขึ้นเส้นบนค่ะ ของเส้นขอบจะได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นค่ะเส้นที่อยู่ขวามือนะคะให้หักเฉียงลงไปตามแนวเส้นฉลอม ระหว่างการขัดสานช่วงนี้นะคะต้องพรมน้ำเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้เกิดไม้ไผ่มีความอ่อนตัว หลังจากนั้นเส้นที่หักนะคะให้นำมา ทับ เส้นล่างทับค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะวิธีการสังเกตอีกครั้งนะคะเส้นต่อไปนะคะเส้นซ้ายมือเห็นไหมคะเส้นซ้ายมือหนึ่งเส้นค่ะเราจะนำเขาลงมาค่ะ ทับเส้นล่าง สอดเส้นบนค่ะ หลังจากนั้นเส้นขวามือ เส้นขวามือนะคะเราจะหักเฉียงเขาลงไปค่ะ ตามแนวแล้วนำเส้นล่างทับ ยึดเขาไว้ค่ะ ตอนนี้เราก็จะทำขอบมาจนสุด ขอบของด้านเริ่มต้นแล้วนะคะ เราจะเก็บกันเลยค่ะ เมื่อเก็บขอบเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องมาจัดเรียงค่ะโดยการดึงให้ขึ้นรูปให้แน่นนะคะ เพราะหลังจากที่ตอกแห้งแล้วค่ะ ชิ้นงานของเราก็จะมีความคงทนแข็งแรงค่ะแล้วก็สวยขึ้นรูปแน่นแล้วเราก็จะมาตัดเส้นตอกที่เกินออกมาค่ะ นี่คือชิ้นงานที่ตัดขอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นทรงเหลี่ยมนะคะเรียกว่าหกเหลี่ยมนะคะ ลองดูด้านก้นตะกร้าค่ะก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ